ได้ใช่ไหมไปเรียนไม่ได้แต่ไปร้านเหล้าได้ เว้นมานะคะ นี่เมื่อกี้ไปซื้อกาแฟดำมา วันนี้มีเรียน8:30แต่ว่าตอนนี้ 8 โมงแล้วอีกครึ่งชั่วโมงเข้าเรียนนะคะ กินหอมมาก เราก็จะดึงผมออกมาให้หัวมันดูแบบ กลมๆหน่อยนะคะ เพราะว่าหัว ค่ะเมื่อกี้กาแฟที่ซื้อมาหกหมดเลยก็ไม่ได้กินกินไปแค่แบบ 2-3 จิบแล้วก็หกแบบหกหมดทั้งแก้วเลยอะ ต้องซื้อใหม่ นี่ซื้อมาใหม่แล้ว มาเอาลูกกิ้งมาหน่อยพี่ซื้อลูกกิ้งมา ทำไมมีแต่สีเขียวไปหมดเลยอะ น้อยเหมือนกัน
อ๋อห้องนี้เหรอ มันส่งเข้าห้องดูแล้วว่าทำไมกูไม่มี
บอใช่ ทำไมง่อย อ๋อมันมีรอยปาดไอ้ไม้ เอาออกเลย
มารัดแท้
ร้อนมากตอนนี้ขนาดไม่มีแดดแล้วเนี่ยยังร้อนขนาดนี้ แต่บรรยากาศดีมากเลย ฟิตเนสเป็นของเรา วิวคือดีมาก อาจจะกระจกอาจจะไม่ค่อยได้เช็ดแต่แบบเราออกกำลังกายไปแล้วก็เจอวิวสวยๆอย่างนี้ มาออกกำลังกายกันนะคะ เรามีฟิตเนสที่มหาลัยแล้วก็ใช้ได้ฟรี เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะรักษาสุขภาพก็คือมาได้ตลอดเลย คนโล่งมากเลยเวลานี้
Feels like a
แล้วก็จะไปออกเครื่องอื่น ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปออกเครื่องไหนได้บ้าง เล่นเครื่องนี้ดีกว่าจำได้ว่าเคยเล่นเครื่องนี้ อันนี้ไม่เหมือน อันนี้เหมือน ยังไงดีขาฉันพอดีเลยอะทำยังไงดี มือทำไงดีไอ้เครื่องเนี้ยความยาวมันเท่าขาพี่เลยอะ มันออกได้แบบ หรือไม่ต้องอยู่อย่างนี้ ว้า ถ้าพี่ขายาวนี่เจ๋งเลย
นี่ไงเราดูตำแหน่ง
เลิศ ทุกคนกางเกงขาดเว้ยเนี่ย เพิ่งใส่ได้วันนี้วันเดียวเองอะขาดแล้วอะ โอ้ยดูวิวดิ วิวดีมากถ้ากระจกไม่มัวก็คือลังยืนหนึ่ง จะเลิศมาก แต่ว่ากระจกมัวไม่ไหวแล้วจะเดินกันอีกสัก20นาทีแล้วก็เดี๋ยวลงไปหาอะไรกินสรุปก็คือออกได้36ค่ะ ขอหาไปที่250 60แคลอรี่เราก็จะพอเท่านี้แล้วก็จะไปหาอะไรกิน นี่มื้อแรกของเราเป็นมื้อแรกของวันด้วย วันนี้มาดูหอนะคะนี่เป็นบริเวณโดยรอบ แล้วก็มีผู้ช่วยอีก2ท่านนะคะมาดูหอด้วย That's it for today ค่ะ บ๊ายบาย.